ก็สวัสดีผม Bird Nong Krating นะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำโรตีนะครับทุกคนผมเป็นจะกลายเป็นบังเบิร์ดนะครับทุกคนนี่ แป้งสาลี่นะครับที่เราใช้ผมใส่ไปก่อนละนี่ ตานี่เลย ผมจะมาลองฝึกทำโรตีผมไม่เคยทำโรตีครับทุกคนแต่ผมก็จะลองครับทุกคนอย่างแรกเลยแป้งสาลี่นะครับทุกคน นี่ น้ำใส่พอประมาณนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว ผมอยากกินโรตีมากผมต้องทำนะทุกคนโรตีแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่และอันนี้ใส่นมเฮ้ย <laughs> นี่ ผมจะกลายเป็นบังเบิร์ดนะครับทุกคนใครอุดหนุนผมบ้าง ผมทำโรตีครั้งแรกนะครับทุกคนนี่ อย่างแรกเลยคือนวดแป้งตามปกติอย่างเช่นเคย เอาไว้น้ำน้อยไปทุกคน ขอใส่น้ำเพิ่มครับ ให้มันพอดีพอดี โหรอบนี้ผมทำเยอะมากเลย ทำกินเองครับทุกคนยุคกักตัวโควิด <laughs> ผมกักตัวครับทุกคนผมผมไม่มีผู้ช่วยเพราะว่าผมกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับทุกคน แล้วก็จะหาอะไรกินด้วยจากคลิปที่แล้วที่ผมทำขนมนั่นไปคือแบบ บอกเลยจริงๆมันถ้ามีกะทิอีกหน่อยนี่มันอร่อยนะถ้าต้มอีกนานอีกหน่อย แต่ผมต้มไม่นานอีกยังไม่มีกะทิมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่รอบนี้โรตีของผม อร่อยถูกใจแน่นอนทุกคน อย่างแรกเรานวดแป้งนะครับทุกคน ผมจะนวดให้พอประมาณครับทุกคน นี่ เรื่อยๆ นี่นะครับที่ผมนวดแป้ง ดูขนาดที่ผมนวดนะครับดู เรื่อยๆครับทุกคน นี่ ขอเวลานวดก่อนนะครับเดี๋ยวให้มาดู นี่ นวดแป้งของผมครับทุกคนดูดู ผมนวดพอประมาณเอ๊ะมันย้อนแสงหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ดู มันติดมากเลย เป็นก้อนเลย ถ้าเรานวดแป้งพอประมาณแล้วเราก็เอาไป พักแป้งครับทุกคนทิ้งไว้เฉยๆสิบห้านาทีแล้วเรานวดอีกที ไป พักไว้ก่อนสิบห้านาทีเดี๋ยวลองมาติดตามดูนะครับ ก็มาแล้วนะครับทุกคนครบสิบห้านาทีนะครับทุกคนผม ต้องลองดูว่าเป็นไงบ้าง อู้ ขั้นตอนต่อไปคือนวดอีกทีครับแต่ว่านวดให้รุนแรงขึ้น นวดสักประมาณห้าหกนาทีได้เลยทุกคนเอาแบบดีๆอ่ะ โอ้โหแล้ว โอ้โหครับผม อยากกินเอง นี่แป้งเยอะกว่านี้ มาแป้งครับเลย เลยครบเลย เราต้องแรง แรงเพื่อความเหนียวแป้งก็ก็ครับผม โอ้เรา นี่ เอ้ยคนทุกคนที่อยากจะได้แบบดีแล้วก็ไม่ได้ไม่อยู่แบบติดมือแบบนี้ เห็นไหม ไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเค
นี่ดูเห็นไหม ดู อ๋อ ทุกคนต้องพักแป้งอีกสักประมาณ สิบห้านาทีทุกคนโอเคไหม เดี๋ยวพักแป้งก่อน ไปละ ติดตามมาดูกันทุกคน นี่ผมพักแป้งไว้เรียบร้อยแล้วทุกคน วู้ฮู้ นี่ เราจะนวดอีกทีนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นนวดครั้งสุดท้ายนะครับทุกคน
แล้วก็แล้วก็เอาอีกแล้วไปมาไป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 เลยไปหมดเลย ก่อน แล้วจะไปแล้วก็ไอ้ได้แบบไปได้คือพอแล้วก็งานนี้ก็ไม่ใช่งานก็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  เนี่ย
ก็คงปั้นได้ละมั้งเนี่ย เป็นก้อนตุ้มเลย <laughs> เดี๋ยวขอไป หั่นเป็นก้อนนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดู นี่ หน้าตาโรตีนะครับทุกคนดูดูปั้นเองกับมือทุกคน ว้า บังเบิร์ดถือกำเนิดนะครับทุกคน นี่ โชว์ลวดลาย เอ้า ทุกคน ทำไมโรตีผมไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับ เอ้าทำไมมัน เอ้า ทุกคนทำไมของผมมันไม่ยืดวะเอ้าฉีกเอ้าเอ้าเอ้า ไม่รู้ละ ไอ้เชี่ยโรตีไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับบังเลย นี่วิธีตีของผมนะครับทุกคน แจกจ่ายแจกจ่ายเออเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะ โอ้แต่โคตรหนาทุกคนดูความหนามัน แล้วกูจะทอดสุกไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยผมไม่ได้อยู่นะแต่มันข้างแต่ว่ามันจะหนาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผม นี่ ผมว่ามันได้อยู่นะทุกคน ผมว่ามันได้อยู่นะ อ้าว แบบนี้แหละครับทุกคน ผมไม่มีปัญญาแล้ว มันได้แค่นี้จริงๆ โรตีบังเบิร์ดทำกินเองง่ายๆ เอาใส่ไป ได้แล้ว เดี๋ยวๆๆพักตรงนี้ก่อน นี่ก็ สามสี่ห้าอันแล้วผมก็ไปทอดเลยเนาะทุกคนเนาะ เราไม่รีรอเราไม่รอรีเฮ้ย เฮ้ยโรตีมันไม่ใช่ละ อ๋อผมไปยืดแล้วทุกคน ผมไปทอดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูการกินของผมว่าจะอร่อยแค่ไหน
เอ๊ดูดูดู น่ากินใช่ไหมเล่า ถึงตีไม่ค่อยกว้างถึงฉีกก็เถอะ แต่ตอนทอดมันก็น่ากินนะครับ
A few moments later.
ทุกคน ฝีมือไอ้เบิร์ดอะครับ ดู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  บังเบิร์ดต้องเรียกว่าบังเบิร์ดแล้วนะทีเนี้ย ต้องเรียกว่าบังเบิร์ดแล้วนะ อ่ะบังเบิร์ด โอ้โหดูดูดู ฟังเสียงกรอบนะ อืม อืม รู้สึกภูมิใจมาก ดู ฟังเสียงนะ อืม ภูมิใจในฝีมือตัวเองอะครับ ถึงตอนปุ๊กปักปุ๊กปักจะดูแบบ เออไปไม่เป็น แต่ตอนทอดเสร็จก็แบบ อืม ไม่เน้นรูปลักษณ์แต่เน้นอร่อย อือหือ ดูดูดู ดูสีสันมัน อืม อืม ฮะ อันนี้อันนี้ กินน้ำลายทำไมกินน้ำลายทำไม อยากกินเหรออยากกินก็มา เดี๋ยวบางเบิร์ดทำให้ บอกตรง อันนี้ ทำครั้งแรก ครั้งแรกเลย ตอนแรกคิดว่าไปไม่เป็นละ ตอนแรกคิดแบบ โหแม่ง จบเลย แบบ อุตส่าห์ปั้นแป้งไม่เหนียวนั่นนี่แต่พอตอน มัน ภูมิใจทุกคนภูมิใจด้วย อืมอืม เนาะ อืม อืม นี่ ทำเองง่ายๆทุกคน ทุกคนทำได้ แม้แต่เด็กอะเด็กปหนึ่งปสองก็ยังทำได้อะ ง่ายๆเลย อืม อย่าลืมกดติดตามล่ะไอ้ Bird Nong Krating นะครับทุกคน ช่วยเบิร์ดหน่อย อือหือ เมื่อกี้เพิ่งกินเสร็จแผ่นเดียวเองนะ ดูดู มีกี่แผ่นทุกคน จัดเต็มมาครับ อือหือ ทำขายเลยไหมเนี่ยไปทำขายเลยเนี่ย อือหืออือ อือหือ สอนทำแล้วก็มารีวิวเลยแบบ ทุกคน ทุกคนจำทุกคนทำตามผมมันบอกเลย คลิปเดียวได้อีกอย่างนะ ผมเนี่ยผมเนี่ย ไม่เคยทำเลยทำปุ๊บเป็นไงสำเร็จเลย อืม อืมง่ายเลย มีแป้ง น้ำมัน น้ำเปล่า แล้วก็นมข้นผมใช้นมข้นเอาทุกคนผมมีแค่นี้อ่ะ อืม ยุคโควิดออกไปไหนไม่ได้ทุกคน ออกไปซื้อของไม่ได้เพราะว่ากักตัว เดินไปดูตู้กับข้าวเลยมีแป้งไหม ไม่มีแป้งเอาเลยจัดเลย อืม แค่มีแป้งทุกคนก็ทำได้แป้งสาลี่ อืม ทำเองง่ายๆอีกอย่างได้อิ่มอร่อย หยุดใจด้วย โอ้ยแสงแดดนี่มัน ทำให้ผมมันดูขาวมากเลย ทุกคนครับ ผมผมคงต้องอยู่มุมกล้องนี้ตลอดนะครับทุกคนเพราะว่า ผมไม่มีผู้ช่วยเพราะว่ากักตัวบ้านอีกอีกครั้งหนึ่ง ผมมีขาตั้งกล้องผมเอาโทรศัพท์เนี่ย อิงกับผนังไว้แค่นี้เอง <laughs> นี่ อืม อืม ขอแผ่นขอแผ่นสุดท้ายแล้ว อร่อยมาก อืม กักตัวอยู่บ้านจริงๆเออทำตามผมเลย ผมรู้ว่าพวกคุณเนี่ยอยากกินเหมือนกัน ไม่ต้องรอให้ใครไปซื้อให้ไม่ต้องรอ ไปซื้อเอง ทำเองเลยเชื่อผม แล้วคุณจะอร่อยเหมือนผม อืม ดูดู เอานะ อืม อือหือ ความกรอบมันสิ เอาเอา อืม อือหือ ทุกคนครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ Bird Nong Krating นะครับ ผมจะทำไปอีกเรื่อยๆนะครับทุกคน ตอนนี้ผมขอให้ผู้ติดตามผมถึงหนึ่งร้อยคน หนึ่งร้อยคนเท่านั้นครับทุกคนช่วยผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย บ๊ายบาย